สวัสดีครับผมเช้าแบบนี้นึกอยากกินมาม่าต้มนะครับทุกคนเลยมาเอาถ่านแม่ยายไปนะครับทุกคนถ่านแม่ยายเสร็จแล้วก็แวะรดน้ำต้นไม้นะครับอันนี้เป็นหญ้าที่ทิวปลูกไว้นะครับทุกคนลองดูนะครับเพาะเม็ดหญ้าดูว่ามันจะขึ้นหรือเปล่าตอนนี้มะนาวออกพอดีเลยไอ้ทิวไปเอามะนาวมากินดีกว่านี่นะครับผมลูกมะนาวใบทิวนะครับทุกคนมาม่าบีบมะนาวแซ่บๆเป็นตาร้อยอร่อยนะครับผมเอามาสัก2ลูกครับทุกคนต่อไปแล้วก็ไปเด็ดผักกาดขาวนะครับผมเพิ่งขึ้นมาสดๆร้อนๆเลยนะครับผมเด็ดมาทั้งหัวอย่างนี้เลยโอ้โหหัวอ่อนมากเลยนะครับผมต่อไปแล้วก็มาใบผักตั้งโอนะครับผมที่เราปลูกไว้นะครับทุกคนนี่งามมากเลยผักตั้งโอนะครับผมเพื่อความหอมนะครับทุกคนเราก็มาเริ่มนะครับทุกคนถังที่เราคว่ำไว้นะครับผมมาใส่น้ำเพื่อล้างผักนะครับผมไว้น้ำใช้ตรงใต้กระท่อมน้อยของเรานะครับผมล้างดูให้มันสะอาดเยี่ยมอ่องนะครับทุกคนจะบอกว่าบรรยากาศดีมากเลยครับหนาวๆอย่างนี้ไอทิวก็อยากกินมาม่านะครับทุกคนชมอยู่จังหวัดอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับทุกคนไอทิวอยู่พิจิตรนะครับผมใครอยู่ใกล้ไอทิวก็สวัสดีนะครับผมใครอยู่ไกลก็สวัสดีแล้วนี่ก็คือสวนกล้วยแม่ยายนะครับได้ปลูกไว้นะครับข้างบ้านไอทิวนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเตรียมก่อไฟกันเลยนะครับผ
ครับ ก็ เอา ลอง อุ้ย มัน เอา ต่อ ต่อ ไป น้ำ ล้าง จาก รับ แล้ว เดี๋ยว ไปกันเลย
ม พอน้ำเดือดได้ที่นะครับทุกคนเราก็ใส่หมูลงไปเลยนะครับหมูใส่ลงไปเลยนะครับกุ้งนะเรามีกุ้งด้วยนะครับวันนี้ใส่กุ้งลงไปเลยครับในน้ำเดือดๆนะครับทุกคนบรรยากาศดีๆอย่างนี้นะครับผมต่อไปใส่เส้นมาม่าลงไป 1ก้อน2ก้อนนะครับผมต่อไปเป็นการตอกไข่นะครับตอกไข่ลงไปเลย2ใบนะครับทุกคนไอทิวจะกินจุกๆเลยวันนี้ต่อไปแล้วก็มาหั่นผักกาดนะครับผมหั่นผักกาดเพื่อใส่ลงไปในหม้อนะครับทุกคนผักอันใส่อันดับสุดท้ายเลยนะครับผมใส่ลงไปต่อไปนะครับผมแล้วก็ใส่ด้วยใบตั้งโอนะครับหั่นเป็นท่อนๆอย่างนี้เลยนะครับผมใส่ลงไป
ไป หนึ่ง นี้ ขาด
ไม่ได้เลยครับผงที่ค่อยมารับใส่ลงไปนะครับ1 2 2 2 3 2ก็ใส่ลงไปนะครับผมเพื่อความนัวเนียนะครับผมชมมาถึงตอนนี้นะครับเม้นมาว่าอยู่จังหวัดอะไรต่อไปใส่มะนาวลงไปมะนาวจากสวนในทิวเองนะครับทุกอย่างมาจากสวนเลยนะครับผมโอ้โหสดๆร้อนๆใส่พริกลงไปนะครับผมเรียบร้อยนะครับสวยๆและคนๆ
ครับผม ทุกคน เรียบร้อยครับทุกคน กุ้ง อร่อย